อยู่หม้องใดวะ มันได้ทางอำเภอนั้นแล้วก็อำเภอนี้แล้วก็มีแบบช่อง แล้วก็มีต่อถนนไว้ส่งอาหารกับรถทหาร แล้วก็ติดป่าก็กับบริเวณ แล้วก็มีทางเข้าทางออก ก็มีทหารใหญ่ ไฟถนนเข้า ทางเข้ากับต่อกับถนนแล้วต่อเข้ากับทางหลวง จะด้วยอยู่นี่ บุตริก ยืน แล้วหัวไปสุดหัน โต ตัวนี้นี่ตัวรีสอร์ทหม้องนี้นี่แล้วอยู่ทางข้างน่ะแม่นป่าเบิดเลยแม่นอยู่บ่ มีเจ้าของบ่หรืออิหยัง เบิ่งแล้วมันมีตัวรีสอร์ทตัวเดียวนะ แล้วแล้วก็เสนอชื่ออำเภอเข้าไป แล้วมันก็ต้องมีแบบคือผู้จักหน่วย คันแจทางนี้ต่อเข้ามหาลัยฮอดหอพักแพทย์นี่แล้วก็แต่งถนนแล้วก็มีรถไฟนำถนน แล้วก็เตียไปทาง กับป่ากับงานนา กับสวนธรรมศาสตร์ อยู่หม้องกลางมีธนาคารกับคลังหลัก กับ ผลิตอุปกรณ์แล้วสั่งของใหม่มาไว้ถ้าแบบสหกรณ์ กับลงทะเบียนบัตร กับนับจำนวน แล้วก็มีรถ แล้วก็ชื่ออำเภอแล้วก็ย่างพายกระเป๋า ขึ้นรถ แล้วไปหอพัก ต่อจากลงทะเบียนบัตรแล้วประวัติลายนิ้วมือ และบัตรทหารและจำนวนตัวเลขของ ทหารเกณฑ์ และกำหนด และปลด กับประกันชีวิต ค่าประกันชีวิตค่าสุดและนับเป็นเดือน และคงเหลือ ค่าบำรุง และเกณฑ์เศรษฐี แล้วก็มียี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเกณฑ์พร้อมกันฝึกสองปีละสี่ร้อยและรับเพิ่มยี่สิบเอ็ดบริบูรณ์คือมีสองร้อยกับสองร้อยแล้วก็ มีคนเฝ้า แล้วก็มารับทหารเกณฑ์ซุปีรับประจำ พัฒนาไปนำ นับเป็นปี และเติมกับโรงพยาบาล ค่าบำรุงอุปกรณ์ บัญชีธนาคาร อุปกรณ์สะดวก แล้วถึงนอกขออนุญาตเข้ามาแล้วก็มี เลี่ยงหมองปั๊บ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 แล้วออกใบขับขี่แล้วก็ตั้งในสนามหมองออกใบขับขี่นำแล้วก็อุปกรณ์เฮ็ดบัตรแล้วตั้งคอม แล้วก็มีโซ่รถ ใบขับขี่ มีธนาคาร หลายธนาคาร อยู่ในหันไปเปิดบัญชี แบบให้เลือกธนาคารใด เขาเรียกคลังกลางสหกรณ์แล้วก็อุปกรณ์ และสั่งของ แบบอยู่กลาง ถนนใหญ่ มีเซเว่น ห้างสรรพแบบห้างสรรพสินค้า คือบ่ใหญ่แฮงคือต้องออกไปข้างนอกนำมีวันหยุดเสาร์อาทิตย์ แล้วมีกำแพงกั้นแล้วมีช่อง แล้วก็มีแข่งสูงทั้งข้างแล้วมีกล่องและป้อมทั้ง ทางออกและทางเข้า มีทหารเปลี่ยนเวรกันไปยามเว็นและยามคืน แล้วก็คำนวณมอง สี่ร้อยรับ ทหารปี อยู่สองร้อยแล้วมีอยู่ปีหนึ่งแล้วปลดออก ก็ฝึกอยู่ประมาณนั้น กำหนดมันนั่นเด้ ก็ต้องกลับบ้าน กับเอกสาร ซุปีเขาต้องพิมพ์ แล้วก็ ใส่กรอบนำบ่ แล้วก็จดแล้วตามระเบียบบ่ได้ใส่กับบ่ทันได้เพิ่มใหม่ ฮะ อะไร มันต้องมีวิทยุหอกระจายข่าวแบบเทศบาลล่ะ ก็ไฟ ก็บ่ทันมีเบิ่งก็บ่ทันอยากได้ ก็หม้องจอดรถ มันต้องใหญ่กว่าโรงเรียนประถมโรงเรียนมัธยมล่ะกรอบกำแพงอำเภอหนึ่ง ก็มีป่ากับงานา กับฟาร์ม โครงสร้างพื้นฐานมาตรฐานสมดุล เกี่ยวกับทหารเกณฑ์ แล้วเรียงกันแล้วติดป้ายอำเภอแล้วต้องยื่นชื่ออำเภอเข้าไปถึงจะมีโครงสร้างที่อยู่อาศัยที่พักที่ทำงาน แล้วอุปกรณ์มาตรฐานสมดุลสมบูรณ์แบบสุขต่อการใช้งานเป็นอุปกรณ์ทันสมัย ต่อจากแจกชุดทหารเกณฑ์นะแม่ คือผู้บริหารแล้วก็ผู้ดูแล แล้วจัดกิจกรรมรายสัปดาห์และรายเดือนและรายปี มันมีอยู่มากกว่าสิบปีนั่นแหละมันมีผู้ใดมีพี่เบลกับลูกชายพญาสดีอยู่บนแล้วก็มีบ้านหลังนั้นแล้วก็หลังนี้แต่ตัวนั้นได้ยินแล้วว่าไม่ใหญ่เพิ่นแม่ของพญาสดีแม่ท่านยังบ่ตายบ้านอยู่ตรงนั้น ตัวที่ไปเป็นทหารอีหลีอยู่ใกล้ๆอยู่จ่อพี่พี่บูมพี่เบลนี่ ร้านบูมก๋วยเตี๋ยวเรือนี่พี่ของพี่บูม กับข้างหลังทำงานที่อำเภอแล้วลูกชายเป็นทหารอยู่มหาวิทยาลัยแน่เลย กล้องมีส่งกลับมาบ้านเมื่อกี้น้องมันแล้วก็ว่าเป็นตำรวจอยู่ทางนั้น ทางมหาลัย กับจะไปทหารปีนี้ กับไม่ให้กูรู้กูก็แน่นหน้าอกเลย ก็ตามระเบียบเขาคือต้องฝึกแล้วก็รับน้อง อยู่ในระยะเวลาแล้วกิจกรรม เบื้องต้นแล้วก็อยู่กันไปแล้วรอแล้วก็มีงานอะไรทำก็หางานให้ทำแล้วก็มีหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วก็ ไม่ได้มีหากินเองหรอกเสาร์อาทิตย์ถ้าใครไม่อยากไปไหนหรือไปยังไม่ได้ ในอาทิตย์ต้นๆของการฝึกทหาร เขามีเงินเดือนจริงแล้วก็เติมทุกปีและค่าสุด ส่วนเครื่องประดับหรือติดตำแหน่งแล้วป้ายชื่อต้องสั่งของแล้วก็ ตัวนั้นนะเข้ามาเรื่อยๆแล้วมีตัวใหม่มาเปลี่ยนอยู่หรอก กับซื้อมาใส่เองแล้วก็แจก ครูฝึก พอได้เก็บเข้าตู้เสื้อผ้า แล้วก็ได้พออะไรแล้วก็นับอำเภอก่อน ก่อนยานพาหนะ ที่ขนทาน แล้วก็มีรถ จากโรงอาหารแล้วก็ยกหม้อลงแล้วก็ เก็บอาหารไว้หมูและมีฟาร์มอยู่ไกลสัตวแพทย์ ผู้ดูแล แล้วก็หางานให้ทานทำแล้วอยู่ป่า บริเวณสนามแล้วฝึก มันน่าจะอยู่ด้านหน้า คือต้องได้ไปและได้มา แล้วค่อยมาพักแล้วรอช่วงกิจกรรมที่ให้มัน ครบไป หรือเปล่า ต่อจากบุญทริกเนี่ยอำเภออะไร คือทำไมของอำเภอนาจะหลวยคือกว้างขึ้นแล้วใหญ่ขึ้นแล้วมีป่าออกมาแล้วมีภูเขาแล้วก็มีภูเขาแล้วมีถนนต่อนะบอกบ่ต้องแปลกคือ มันยังไม่ วางตึกอะไรไง ก้มฐาน สถานการณ์แต่ปกติแล้ว แล้วก่อกำแพงก็กว้างขึ้นไปด้วยนั่นบ่ต้องแปลกใจเลยก็เขาแต่งสวนแล้วริมขอบถนนฟุตบาท ทาสี ก็มีคนไปตรวจ แล้วก็ขี่รถมา แบบหางานทำแล้วก็ไปเรียกทหารเกณฑ์มาทาสีสวยสีสดใส สีไม่ตก พวกตำรวจดู ดูถนนหนทางแล้วก็ ป้องกันอุบัติเหตุและเลนที่มาที่ไป นับนับนับ นับเลย ตัวสตาร์ทยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเกณฑ์พร้อมกันนะไหมต่อจากนั้นยี่สิบเอ็ดปีบริบูรณ์แล้วโครงสร้างและที่อยู่อาศัยนะไหม ในบริเวณที่พักนะไหมกับที่ฝึก ตัวที่มีจริงนะเนาะ และติดป้ายทางเข้า ตอนมา และให้ดูลงทะเบียนและถ่ายภาพ แบบอุปกรณ์ไว ลงชื่อและตัวเลข คือเขาส่งชื่อไปก่อนอยู่แล้ว กิจกรรมรายสัปดาห์ ห้องเครื่องกล้องวงจรกับอินเทอร์เน็ตมันถึงจะมีอุปกรณ์ออกมา แบบอุปกรณ์สะดวกใช่ไหม แบบพอมีค่าบำรุงอุปกรณ์และเกิดน้ำหนัก ดับเบิลยู เอ อาร์ ต่อนะ ค่อยคุยต่อ แบบออกจากถนนตรงกลางแล้วก็แบบคือมีสากลแล้วก็นับแบบ ต่อจากนั้นใส่จำนวนตัวเลขสิ แล้วคำย่อ ตัวที่ทำให้ถูกต้องนั่นแหละตัวย่อ ของทหารและอำเภอ แล้วอ่านชื่อสิ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีสิ มันจะเรียกกันว่าอย่างวะ ที่ต่างกับสมาคมนะไหม กรมการพัฒนาบ่ กองการพัฒนาบ่ และยุคสมัย และจำนวนตัวเลขตำแหน่งพิกัด ที่แน่ๆมันต้องติดแบบ ธงชาติแล้วก็ ธงประจำสี แล้วอยู่ข้างๆแล้วก็ตา การพัฒนา ต้องเป็นศิลปะคลังผลิตเงินนั่นแล้วเกี่ยวกับการจดจำการพัฒนายุคสมัยวันที่และเวลา ขยายตัวของชั้นบรรยากาศ ส่วนที่ยังทำไม่เป็นก็คือคือว่าเว้ย ยังยังไม่โผล่โครงสร้างมาให้เห็น ส่วนที่ทำไปแล้วมันก็โผล่โครงสร้างเห็นเพราะมันมีคนอยู่นั่นมากกว่าสิบปี ตัวที่ออกมาเลย พอบอกไว้ แล้วทำประจำทำทุกปีไปฝึกสองปี แล้วมีรายชื่อแล้วเข้าเหมือนอยู่ในใบทะเบียนบ้านเขาแล้วอยู่ที่มหาวิทยาลัย แล้วรวมกันแล้วหอพักรวม มีคนมีเงินนั่นแหละแบบเกมเศรษฐี